ด่วนเลยจ้า สอนรับผมฟรีที่มัดแกะแบบนี้นะคะน้องๆเป็นสีบอลปลายชมพู ถูกใจน้องผู้หญิงแน่นอน เขาแจกเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วแน่นอนค่ะว่าเป็นการที่น้องๆเนี่ยจะต้องยืนเอา point คือการที่ยืน เอ เอฟ เค อยู่นั่นเอง ซึ่งมีน้องๆหลายคนถามพี่แป้งว่า เอ เอฟ เค คืออะไร เอ เอฟ เค ก็คือการที่เรายืนอยู่เฉยๆนี่ค่ะน้องๆอยู่ใน map นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเอาเหรียญสีทองด้านซ้ายมือเนี่ยมาซื้อผมนั่นเอง ซึ่งผมทรงนี้จะใช้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ในการใช้เหรียญนะคะน้องๆ ซึ่งเหรียญจะมาจากการที่เรายืนอยู่เฉยๆ แล้วหนึ่งนาทีก็จะได้หนึ่งเหรียญนั่นเองนะคะ ใครที่อยากได้แนะนำให้มายืนเลยนะคะน้องๆ เพราะหากใครนะคะที่ยังไม่เคยมายืนก็ต้องรีบมาตอนนี้ ส่วนใครที่ยืนไปแล้วก็ยืนต่อไปค่ะ เพราะว่าพี่แป้งว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเลยนะคะน้องๆ จนกว่าจะได้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนี่ก็คือค่อนข้างที่จะนานก็มีประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงบวกเหมือนกัน ใครที่อยากได้พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเรียนยืนไว้เลยนะคะ